ว่าทำแบบดูไม่นานเขา
เด้ลุงใหญ่เพิ่นเนาะ ลุงเคเด้อเนาะ
ลูกเคเลย
โสดเด้อดิ
โสดเด้อโสดเด้อว่ะ
โสดเป็นเยอะที่พูดนะ
เนาะ <laughs>
ผู้นั้น จบกัน
มื้อนี้มากินข้าวอยู่อยู่ดง เนาะ ข้าวดงบักเอื้อนี่เห็นบ่ นี่ เนาะ กินข้าวยามแม่เฒ่าใหญ่เพิ่น แม่เฒ่าก็นี่
เปล่าเฮ้ยเฮ้ย
เนาะ
เฮ้ยเปล่าวะ
อยู่ดงพี่ได้เนาะ
เปิดน้ำ
เด้แม่เฒ่าเนาะพ่อเฒ่า เนาะ
เท่าดีโหลได้เช้าเกลบุนี้
เออ อ่ะป้าเพิ่นเจ้เพิ่นนั่นน่ะ
ลง
เออ มาขวัดขวัดมันช่วยเพิ่นมื้อนี้
โทรเอาก็ได้โทรเขาขึ้นมา
เนาะ โอ้สวนมันพี่น้องเอ้ย
ปูนี่ปะ
สวนยางอีกเนาะ
ที่เล็ก
พูดก็ได้เอาขึ้นเอาขึ้นพูดแน่ขานึงเอากินอยู่ลูก
โสดได้เนี่ยโสดได้เนี่ย
ป้านั่นน่ะปลาชะมอนน่ะ
นี่เห็นว่าคนหล่อเนี่ย
นี่คอยดีกว่าโสดน่ะ
ถุง
ฮะ
ไม่ตกถุง
อันนี้อันนี้อันนี้บ่แม่นโสดอันนี้เฮียเพิ่น
สามหมื่นกับแดงก็หน่อยจะหนุ่มเบอร์ปิง
คอยโสดเด้อ
ที่หมูหลานถุงนั่นมาโตนี่จะตัดเพิ่ม
ใครโสดนะ
คอยกระโสดทางมีผัว
บวม
แม่ตามหลักไอ้สัก
คอยก็ดี
เออมีแต่คนโสด
เออลูกชิ้นก็งามมาเลยดิ
โสดมีผัว
อืม
คอยกระโสดทางมีผัว
เถียงอยู่ดงวิไดพี่น้องเนาะ เด้ออย่าลืมเด้อฝากเนี่ยเด้อพี่น้องฝากเด้อ
เฮ้ยไปกินไปโดน
ฝากฝาก ฝากอ่าติดตามเพิ่นแน่
ผู้ที่หมอเจ้าผู้
นะ
ใส่หนังโลกไม่เย็น
หากะขึ้นแต่สวนมันกะเฮ็ดกินแล้วกะ อ่าสิกินข้าวแล้วเนาะ เด้ซองเฒ่าเพิ่นเนาะ พอเฒ่าใหญ่ก็ไม่เฒ่าใหญ่เนาะ
เอาโดนกระทงแม่เน่งจักแมวครับ
อ่า
เจ๊ค่ะก็ใช้ได้เนาะ
เออท้องเพิ่นคือแบบแม่ม่านเก้าเดือนได้ <laughs>
คำว่าแบบ
แม่เฒ่าใหญ่เนาะ
ไปแล้วก็รอเพศบอกว่า
แบบว่าหน้าตาบวมแบบว่านั่นน่ะ
เพศ เอามาลงแน่ทำร้ายตะกี้เจ็ด
บ่ได้ให้ก็
อืม
ที่ผม
บ่ได้ให้ก็เอา
มีอันนั้นได้พี่น้องเอ้ยแผงโซลาร์เซลล์อีกได้อยู่นี่เนาะสามารถเบิ่งโทรทัศน์ได้อีกเนาะ
หนังมันอะไรยอม เป็นว่าไกลเลยมันจะโก
ดูดน้ำได้
ดูดน้ำได้เบิ่งโทรทัศน์ได้ อ่ามีตู้แช่พร้อมเนาะ
นั่นน่ะก็ดูแซลมอนเนี่ย
นี่อยู่ดงเฮาดงมะเอือเฮาเด้อเนาะ
ไม่ได้พูดแต่ค่อย กระดูกระดูป่าแซลมอนน่ะ
ค่ะงั้นแม่ อันนี้
โอ้
หลายนะกินหลาย
อืม
ไว้กินหลายมื้อแน่นี่แหละอาหารคนทุกข์คือน้ำมักน้องหัว
อืม
ว่าซิ่งมาซิ่งได้เฮ้ย อาหารคนมีคือน้ำของมักนึง
โปร
นี่ก้อยหนังก้อยหนังก้อยหนังพี่น้อง
ปลาใด ปลาไซมอนใดเจ้าเคยกินบ่
พี่น้องบัดตูมเฮาเนาะ
ค่ะแม่
มาเด้อพ่อเฒ่ายืนเลย
เออเบิ่งบ่
เจ๊บ่บอกอยู่
เออบ่ทันได้ลง
มันมีสัญญาณ
นี่เห็นบ่พี่น้อง ไม่ยังในในหมากหวาย อ่าแล้วก็ทงมีห้าง หนังผักกระเดา
ผักกระเดาลงไปเด้อก้อย
ตาวอันนี้ฮะตาวบ่แม่นเอามาใกล้ได้พี่น้องเอ้ย
ระยองนี่
ระยองเอามาแต่ระยองนะอันนี้ตาว
โอ้ยไม่ชนะ
แต่ว่าแต่ว่าอยู่ดงมืออื้อก็มีมันเบิดแล้ว
ไม่กระด้ามนะแม่
บ่มีบ่
ไม่แก่
นี่พ่อครับนี่นี่นี่
แยกกลางเลยมัน
เออได้ได้นกกดอีกคาบแรงเฮาได้ฮะเอามันบ่เป็นหยังบ่
คือว่าตัดอนุรักษ์ได้สิ
เออเอาสำนันก่อนพี่น้อง
เด้
กินข้าวซะก่อนเด้อ
พอเฒ่ากินกาแฟชึกมาชึก
ฮะ
กาแฟมาชึก
กาแฟมามาซึกอีกเลย กินและดีดดอง
ดีดอง
อืม
อ๋อใช่โชคนี่
แม่มาใครจะกินอันนี้
บอกคนเราถึงเขาชุดละเขาโฆษณาได้ตั้งเดือนเนาะ
เออแม่น
ยูทูบ
แม่นแม่น
ทุกมือนี่เขา
มากในปีนั่นน่ะหกมันหมัน